ช่วง Inside World of Speed เริ่มต้น Inside World of Speed สัปดาห์นี้ครับ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่ทีมงานมีโอกาสได้ทดสอบฮุนได Palisade 2.2 Exclusive รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ขุมพลังดีเซลเทอร์โบ 197 แรงม้า ซึ่งส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด โดยทีมงานครับมีโอกาสขับเส้นทางกรุงเทพไปกลับบุรีรัมย์ระยะทางร่วม 500 กิโลเมตร สิ่งที่โดดเด่นจาก SUV 7 ที่นั่งขุมพลังดีเซลคันนี้ จุดแรกคือช่วงล่างที่ทุกคนลงความเห็นตรงกันว่านุ่มนวลและมั่นคง ไม่ว่าจะทางขรุขระหรือทางตรงวิ่งยาวๆ ช่วงล่างหน้าหลังอิสระ พร้อมโช้คอัพ High Performance Damper ทำให้การขับขี่ smooth รวมถึงการเก็บเสียงในห้องโดยสาร ก็ทำมาได้เป็นอย่างดี ขณะที่เครื่องยนต์รู้สึกได้ถึงความเงียบและนุ่มนวลทั้งที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล โดยเฉพาะจังหวะออกตัวเกียร์หนึ่งที่พุ่งทะยานชนิดลืม feeling เครื่องยนต์ดีเซลรถกระบะไปได้เลยทีเดียว สุดท้ายคืออัตราเร่งที่ตอบสนองได้อย่างคล่องตัว จังหวะ 80-120 กิโลเมตรทำได้ราว 8 วินาที ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เฉลี่ย 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับ SUV ไซส์ใหญ่คันนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,299,000 บาท ด้านความเคลื่อนไหววงการมอเตอร์สปอร์ต 2 ล้อชิงแชมป์เอเชีย รายการ อิเดมิตสึ FIM Asia Road Racing Championship ล่าสุดสนามแข่งบุรีรัมย์ International Circuit ร่วมกับ Two Wheel Motor Racing ประเทศมาเลเซีย แถลงเปิดตัวซีซั่น 2025 ซึ่งประเทศไทยได้ทำหน้าที่เจ้าภาพต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 โดยยังคงรับสิทธิ์จัดการแข่งขันสนามเปิดซีซั่น 25-27 เมษายน และสนามปิดท้ายฤดูกาล 5-7 ธันวาคม ดวลความเร็วทั้งสิ้น 4 รุ่น ได้แก่ Asia Superbike 1000 cc Super Sport 600 cc Asia Production 250 cc และ Underbone 150 cc โดยมิสเตอร์รอนฮอก ประธาน Two Wheel Motor Racing เจ้าของลิขสิทธิ์จัดการแข่งขัน เปิดเผยกับ World of Speed ว่า Asia Road Racing คือการแข่งขันที่เข้มข้น และมีผู้ติดตามมากที่สุดในเอเชีย รวมดาวบิดชั้นนำของทวีปถึง 17 ประเทศ และขอขอบคุณอิเดมิสึในฐานะผู้ให้การสนับสนุน และเป็น title sponsor ต่อเนื่องมากว่า 10 ปี
Welcome to the 2025 Idemitsu FIM Asia Road Racing Championship. We are very happy to announce our partnership with Idemitsu again. And we've now had more than a 10-year relationship with Idemitsu. And this year will be very interesting, very challenging for the championship. And we hope to continue working with Idemitsu, not only now, but for the long-term foreseeable future.
ขณะที่ความเคลื่อนไหวทีมแข่ง Yamaha Thailand Racing Team ทีมแข่งแชมป์เอเชีย 7 สมัย ในสังกัดของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด นำโดยคุณพานุพลกิติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า และคุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์นำทัพเปิดตัว line up นักบิดล่าแชมป์เอเชีย ปี 2025 เริ่มจากไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำที่จะลงแข่งในรุ่น Asia Production 250 โดยรถ Yamaha R3 และตีอนุภาพซามูลที่จะไล่ล่าแชมป์รุ่น Super Sport 600 ด้วยรถ Yamaha R6 พร้อมยกทีมงาน mechanic คนไทยที่มีประสบการณ์จากศึก World Super Sport มาผนึกกำลังล่าแชมป์เอเชียอีกสมัยในปีนี้
ครับในส่วนของ Yamaha เองนะครับเราจะมีเข้าการแข่งขันทั้งหมดอยู่ 3 รายการ รายการแรกก็คือรายการของ Yamaha Championship ซึ่งเป็นรายการในระดับภายในประเทศนะครับ รายการที่2เนี่ยรายการ R3 Blue Pool นะครับ Asia Championship ซึ่งมีทั้งหมด 3 ประเทศ ไทย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ประเทศละ 2 สนามนะครับเราก็จะส่งนะครับเด็กเราเนี่ยนะครับที่มีอายุต่ำกว่า 20 นะครับในการที่จะไปแข่งขันเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับและถ้าสมมติว่าเราได้แชมป์นะครับเราก็จะหาเด็กที่ได้มาเนี่ยขึ้นมาแข่งในระดับของตัว Asia Road Racing ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายในระดับเอเชีย น้องไอเดียก็เป็นอีกหนึ่งนะครับผลิตผลที่เกิดจากรายการR3 Blue Pool เพราะฉะนั้นในส่วนของ Yamaha เองเนี่ยเราให้การสนับสนุน เรื่องการแข่งขันค่อนข้างมากนะครับแล้วก็พยายามที่พัฒนาน้องๆนะครับเด็กๆนะครับขึ้นมาจากระดับประเทศสู่ระดับเอเชียครับ
ด้านโตโยต้าเปิดตัว FT-Me รถมินิ EV ต้นแบบที่มีขนาดกระทัดรัด ยาวไม่ถึง 2.5 เมตร ซึ่งทำให้สามารถจอดในพื้นที่แคบได้อย่างสะดวก ใช้พื้นที่เพียง1ใน 3 ของที่จอดรถมาตรฐาน เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีพื้นที่จำกัด มาพร้อมกับความเร็วสูงสุด 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ 100 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ด้วยแผงหลังคา มีโซลาร์เซลล์ช่วยชาร์จไฟเพิ่มระหว่างวัน ซึ่งวิ่งได้อีก 20-30 กิโลเมตร คาดว่าจะเคาะราคาขายในยุโรปที่ 10,000 ยูโร หรือราว 364,000 บาท และเตรียมเปิดตัวออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ปิดท้ายที่ PTT Station ใครที่ได้รับคูปองส่วนลดน้ำมันฟรี 120 บาท หลังเติมน้ำมัน Super Power Diesel หรือ Super Power Gas Sohol 95 ครบ 1,200 บาท อย่าลืมนำคูปองไปใช้สิทธิ์ของท่าน ในการเติมน้ำมัน Super Power ครบ 1,200 บาทในครั้งถัดไป ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ SST Auto Parts จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์แบรนด์นี้ที่คุณไว้ใจมานานกว่า 50 ปี